สนับสนุนการเดินทางโดย
สบายดีตอนนี้ข้าพเจ้าอยู่ที่ Mystic Mountain Cafe จุดหมายปลายทางของเฮามื้อนี้ นั่นก็คือแซพระและแซปองไหลไปกับ Ford Ranger Wildtrak สองจุดศูนย์ ลิตร Bi-Turbo สำหรับ Ford Ranger Wildtrak สองจุดศูนย์ ลิตร Bi-Turbo คันนี้ มีระบบในการขับเครื่องแบบ สี่คูณสอง สี่คูณสี่ โฟร์ โล โฟร์ High นอกจากนั้นยังมีระบบช่วยในการล็อกเพลาและระบบช่วยในการขึ้นภูลงภู ก็จะเริ่มติดตามชมในตอนต่อไปว่าเขาจะเดินทางไปท่องเที่ยวจุดใดของประเทศลาว
สนับสนุนการเดินทางโดย